แควแก้วมีสซอยู่บานตังดูเมืองแบงแขวงอุดมไซอืเสพผักหลายอย่างนี่แหละมื้อก็เสพโลดอันมีผักเต้าผักมักอื้อยอนมักอื้อใบมักเพ็ดป่าผักคมผักไอตู้มีผักป้อมผักซีผักกาดผักบงมักเล่นมีผักสลัดมีหมดมีปลูกถั่วดินกสาี ຊຶງບະປະບະຖ້າວ່າອາກົນຍາມແມນແວດກໍຕິດມັນຍໍແຕ່ຈືມືກໍຕິດຢູ່ຜັກຄອງຫຼືວ່າຕະໂລຜັກສະຫັດນກຕບຶງນີມາຊຶງອຕນໍຕີັກສະຫັດເນຕິນໍໃສ່ງັນດອງລ້ປຸບຜດນເດັສະັດລຽນແລທົວລິນລດມດມມສຸດນມນເພືອນກົາ30,000ປາຍ400,000ລງອອລຽງເລມປບນີ້ພແ ກະເລຊົງບບນວດເຕຽງີຕ້ກພກອກກັວນພັກເຕໄກປືບປືນຍລາາຫຕາກພຍາມີມຍາມຕາຊົີຕປຊຶມລະກີບພັກກໍຍກບກປືຄືຄສະດວກມຈັດມີແນມມໍລະດວງດີ เมื่พูคายก็เยเวลากวาวัดวัดมารถถทงดูก็มาเนี่ยอยุ่งก็อยากมันหาตันึมันหาตสองสมปกนยอดับริษกักนี่อันนี้พักรัฐคันงรถโครงการเบื่องอุ่นอนาห้องน้ำเนี่อ้าวพุกน้ำมือนตากอช่วยยอดทังพี่ทั้งน้องแต้งช่วยยอดตลอดเป็นหน่วยเป็นหน่วยเนี่ยเยการจะตั้งอานาตอั่งสร้างมั่ เครื่องที่มือดีๆมันก็มาปีมสองพัมืนเออลงมาสองพันเจสองพันแปดสองพันเก้านี่แหละคือนี่ก็อันน้อยกว่าสนวกเลยก็นี่ไม้แคนี้นานะาแค่ห้องนั้นจะไมยจะหมดอู้อันนีเราหนึ่งอานำปลาเด็กจุจออพรมกับกลางถือเนี่ยมันเวียดสบ้านนี้นี่อมมาจะโกห้องสิงีนี่เอออานำปลาหมูจะโครมเราเจเราก่อน่ที่พี่น้องของผมเราหลอดไม้อันน้ย ôm ướt này ôm mò mò thế là này tôm bò à tan mưa à tôm nếp ăn à, ừ. à xem à mưa ướt à ừ. nếp tôm, -tôm rồi, rồi rồi tôm mò cá bên mò cá chứ không mà tả cho ướt rồi tôm làm đêm cứ ăn à phun lưới cho mưa to ăn à lo gì nó lo cả ướt làm này cả sát này về ăn à phun แน่กระเพาะนะกินน้ยน mm ี hmm. ่เนาะเราหาเอื้ออมนิดก็อ่ะการเปิบปกติอ่อมแห้งนะเลอะหรือว่าอมคุณอมบอยลาวเกิดอันนาสุกปกน่งละอันนี้นะครับก่อไอ้เกิตุมนะองาย้อนเมื่อรย้อนออกอมนนย้อนราตรีย้อนเสสมันย้อนสเราจัเป็นเตปื้นเออ่ิมารต มารติอุวาปนปนบุมหาวิรตินรเนี่าคับมอนะใครับที่น่าอ้ากนีนั่นคือติดเรดหลงกันเพญาต์นตัวนรกนี้อุนอาิติอุาทต้งเส็ต้งบุหยากหะนั่นคือดึมซัวนางนคือคานาอี ยาเมอร์คิมยาตาบานตังดูจือก่อนทา้าเตาเปิ้ลสิบสองเดือนพอดีเปิ้ยปีเออเต็มันนี่ต้องพักพ่อนเต็เวียกหนักเพื่ออาหารที่ว่าอาคุณประโยชน์เปลื้อเปลืปรอ,อ,อร่างทีว่ายอฝักทองดาห้องมอขับยาทัดเล็กจากแพทย์อีพักพ่อนแต่งเวียกหนักเปลือกคุยเปลือเกเนีเ่ย และป่วอาหารคู่พกมวดตั <yaş am ow> ้งส <BU pagar> ุนม <turkey> ือเราทุกเดือนอุ่นเปอร์ูอเปอร์ูเรืงมวยสนิดนี่แหละเพื่อเงปูอังห้องเดือนเราลองเปอร์รสองปี้รถทันเมื่อนี่อุ่นเปอร์ปูเปอรก็มือาหารคู่พกมวดหรือว่าเปอรมาต้มเปอรเมื่อนี่อีปอนอย่างมือเมื่อย่างส่งครับอีต้องเปอร์่งเปออุ่นเพียงพ่อเปออาหารอคู่พกมวดเพื่อเมื่อเพื่อเราอุ่นนี่ อาอุมพุก็เลี้ยงก้อนเด้เอออันเราก้อนนี้เปลาเปอสมัยนี้คนยอบพบแพทย์ยอดสุขศาลาหรือว่าหงมอสมัยเลยเออเตมซืฟนก้อนมนางอุลินะเบิ่นส่งเือนกับมอยัดบานตังดูนอก็อันบยารุงของเด็กน่แหละอันปุ๊ส่งรุงก็จะไปฝกทอง ไปผักทอดแล้วก็กินยาบำรุงของเด็กก็จะอมยกของหนักจะก็พักพอนให้เพียงพอแล้วก็จะเปอซังมาของอรปยชนแล้วก็อกบุยกเบียอืมบอย่างเดียวอืมเบอซังมาคอนอ่อนแล้วก็จันเบื้อซังมาอันบมาอ่อนๆนั่นแหละอืแล้วก็จะปอนเอาบมือละเือก็จะเบ บ <mile> ่ตนบ่ฮู้แม่นบ่จำอ๊าก็จะอ๊าบ่จำอึดก็จะอึดเพาะผักพื้นนี่แหละอันเรื่องบ่บ่เพิ่นนี่ก็เพิ่นนอยอยู่กก็บ่บนากแนวนก็ตะปังบ่ผักบ่จังนี่จอยหามอยอันกวดเยานจุมอสรมาจังนี่เสียงด งเนนาดีก่ยโอนมานางเจอยัดกุ้งตะนูเอออยัดหมังแบงก่อนมาวิกเตอร์อายุเบ็นหกเดือนอย่าฟักทองตาสุขสาลาอย่าเตีคำปรึกษาจากเพย์เนี่ยตียาทัดเล็กไก่ปิ๊กออกแ่งงานเบาพักพรในเพียงพอกินอาหารในข้บว้าหมวดเออหกหมวดาหมูเปลือกผู้เอือกบีอ่ะ อุ่นเปอบูม,มาอย่างเดียวอุ่นเปอมากับบูม,มาเปอแตงเปอมาเปียกเปออาหารที่อ่อนๆอุ่นก็เปอเออเปิมือละซองครับเปออาหารประเภทผักประเภทซีนประเภทมักไม่อุ่นอาอมบุกเุ่อาหารอุ่นครบ,บหมดอยอดตาสุกสาลายยอดตาอ,อุนหม้อใช้คำปรึกษาจากแพทย์อุ่นต เสื่อนพายละอันอนุสาวรียปีอัตตังดูก็มาเวลาเออเมื่อเวลาก็มารอดเลยอีนายนัดอีจุอาไทยละยอาตะเฟนก็มาปนี่ก็นี่ห้องน้ำนี่ก็มารอดอีกุญแจตะกรห้องน้ำนี่ก็สนั่นแล้วก็มาแล้วก็ไปพูดอีกแล้วนี่ก็เอยออันอมบอะไรกอีต้มเวลานลิ้นนี่งัดนี่อ่ออมบอไอต้มผลกระทบต่ออันสุขภาพอีต้องเอ่ออมต้มมันเกิดพยาธิอันเกิดอันพยาธิท้องท้องอัน อันจัดอันทองที่หากจังมีเกิดพยาดก็มีเกิดขยุงกว่าอันยังไม่ไรวาดใครก็อมดิดอันส่วนร้ายหนเกิดอันดทอกทองอยู่ก็ต้องต้มต้มตื้อนั่นแหละก็เวลายา้ก็ต้องต้มยาเวลายากินก็วาคนเลอันตอนสุขภาพยงเวลาอยูมาเอรามาโหยรามันจะมีตงสมบลอุิราตราง เพื่อเราเพื่อเมือเราเพื่ออะอีจ้ำเมื่อก่อนเราไปจำเมื่อก่อนใตอนอารานก็สะอาดอีดาน้นยอจะรีก็มากเลาตัวอ่ะอย่างนี้ก็มารถเกมาปเสคือสะดวกสะายยอถาห้องนยอเต้นกสมัยก็มารดเกมารเสมัย้ยอะกูดห้องน้ำเต้นเกปีอะก็มาปีอาปกปีอ่เสาะปีอะเสื้อ

จับซึ่งตัวเพื่อนกับอีอ่ะร่